วันนี้เราจะมาปอกทุเรียนอีกค่ะทุกคน ลูกนี้แค่ร้อยยี่สิบหมอนทอง ซื้อมาจาก นาสารงานเงาะนาสาร
คุณไม่บอก
โล ห้าห้าเอง
ไม่บอกอำเภอ
งานเงาะอำเภอนาสาร
สุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์จ้าทุกคน
บอกรายละเอียดให้ครบ
นี่เรามาปอกดูดิ ทุเรียนหมอนทอง อำเภอนาสาร ลูกนี้แค่ร้อยยี่สิบบาทเอง ลูกสามร้อยสี่ร้อยซื้อมาหมดแล้ว มาซื้อลูก ไอ้นี่ดูสิ แต่ซื้อมามันหอมเลยนะ ของเราปลูกอยู่ ห้าปีแล้ว มีอยู่สองต้น ดูสิว่าจะปล้ำได้เท่าไหร่ ปรับหน้าจออีกก่อน ปล้ำตลอดกับการปอกทุเรียน ของเขาต้องมีดคมๆ นี่ของเรามันมีดเล็ก ลองดูดิ ลองดูดิ อืม ได้แล้วสิบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลดนะพี่น้อง วันนี้หมดไปเจ็ดร้อย ซื้อขนมเปี๊ยะไป ได้ขนมเปี๊ยะแล้วก็ เกี๊ยว แล้วก็ได้ ชาชีส ของ น้องอะไรวะ แล้วก็ชาของบังโต้หรืออะไรเนี่ย แต่ของบังรันไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไม่เจอบังรันเลยไม่ซื้อ บังรันไม่อยู่ ของเจ๊สุภชัย ก็ไม่ซื้อเพราะว่า เจ๊ไม่อยู่ ถ้าเจ๊อยู่ร้านจะซื้ออยู่ โอ้ยแม่นเป็นชั่วโมงอยู่พี่น้องยังสิปอกได้เนี่ย ยันมาถิ่มขาเด้ เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดภาพไว้ๆเอารีบๆๆๆเอา นั่นยังเหลือแต่หัวมันนี่พี่น้องมันหั่นออก นี่ได้แล้ว เฮ้ยกินยากกินซ่าเนาะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า ดูสิว่าจะเป็นยังไง มันจะ ออกหัวหรือออกก้อย นี่ต้องปอกแนวเนี่ยเพราะว่า กินเครื่องเดียว อ่ะ เขาบอกว่าพอดีกินว่าสัน นี่ได้แล้วค่ะทุกคน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนี่แกะมาได้ซีกหนึ่ง ยังไม่สุกดอกพี่น้อง เบิ่งส่งว่า เจมเจมเจม เป็นไก่ฉีก ยังไม่สุกเลยทุกคนเอ้ย ข้าวเฮียแก่ ขลังมาก ผิดหวังอีกแล้วสิเรา